ครับกลับมาพบกันเช่นเคยครับกับเพจ พีเอ็นเกษตร 2018 นะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการนะครับ วันนี้รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 นะครับก็จะนำเสนอนะครับในหัวข้อเรื่อง spray volume นะครับหรืออัตราการ ใช้ยาต่อพื้นที่นะครับอัตรา ยาต่อพื้นที่วันนี้นะครับอัตรายาต่อพื้นที่ต้องมีอุปกรณ์นิดนึงนะครับสำหรับในการคำนวณเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นนะครับก็จะมีไวท์บอร์ดตัวนี้แล้วก็อุปกรณ์ในการเขียนนะครับแล้วก็ลบนะครับแล้วก็จะมีเครื่องคิดเลขนะครับที่ท่านต้องใช้ด้วยนะครับเช่นเดียวกันนะครับเวลาท่านไปซื้อยานะครับท่านก็จะต้องรู้ว่าท่านจะต้องฉีดอย่างไรนะครับอัตรายาควรใส่ยาเท่าไหร่ต่อถังนะครับทั้งนี้จะเป็นถัง 20 ลิตร 200 ลิตรเนี่ยตัวนี้ท่านก็ต้องประเมินนะครับในพื้นที่เยอะๆท่านอาจจะใช้รถ ผสมฉีดวิ่งพ่นยาเลยก็จะเป็น200 ลิตรหรือจะเป็น400 ลิตร800 ลิตรก็แล้วแต่เครื่องไม้เครื่องมือของท่านนะครับหรือบางคนอาจจะปลูกเล็กๆน้อยๆใช้ประมาณ20 ลิตรนะครับหรือ1เป้นะครับ25 ลิตรนะครับก็จะต้องรู้ว่าพื้นที่ที่ท่าน ฉีดเนี่ย1เป้หรือว่า20 ลิตรของท่านเนี่ยฉีดได้ประมาณพื้นที่เท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างผมนะครับฉีดยา1เป้20 ลิตรอาจจะฉีดได้พื้นที่ประมาณ1งานก็เท่ากับ ผมจะต้องใช้ทั้งหมด4เป้นะครับหรือ4ถังสะพายเนี่ยนะครับต่อพื้นที่1ไร่นะครับก็คือน้ำประมาณ80 ลิตรทั้งนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยที่เราไปซื้อยาเนี่ยเวลาท่านอ่านข้างหลังฉลากนะครับเขาก็มักจะเขียนว่านะครับก็ใช้ยา 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็วงเล็บไว้ว่า1ไร่นะครับจะใช้น้ำประมาณ80 ลิตรนะครับก็หมายความว่าโดยปกติแล้วเนี่ยทาง ฉลากที่ขึ้นทะเบียนยาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตีว่าน้ำ80 ลิตร ต่อ1ไร่นะครับโดยประมาณนี้นะครับคราวนี้นะครับแล้วมันมีผลอย่างไรนะครับมันมีผลก็คือว่าถ้าท่านรู้นะครับว่าท่านใช้1เป้ท่านเดินได้พื้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยมันเวลามันไปซื้อยามันจะง่ายนะครับ ซึ่งหน้าที่ของในการคำนวณยาก็ส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นหน้าที่ของหมอยาหรือร้านที่เขาจะต้องคำนวณให้ว่าต้องใส่ยาเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ถ้าเป็นพื้นที่ในพื้นที่ กว้างๆเนี่ยเราจะคำนวณเป็นพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่น200 ลิตรนะครับบางคน ก็ถังหนึ่งก็อาจจะวิ่งได้ประมาณ2ไร่3ไร่4ไร่5ไร่ก็ว่ากันไปแต่ทั้งนี้ไม่ว่าท่านจะวิ่งในพื้นที่เท่าไหร่นะครับแต่ ยาที่ใช้ต่อพื้นที่หมายความว่าอย่างยกตัวอย่างเช่น คนหนึ่งปลูกข้าวโพด10ไร่ใช้ยานะครับเขาบอกว่ายา1ถุงเนี่ยใช้ได้พื้นที่2ไร่ท่านก็ต้องมีอย่างน้อย5ถุงเพื่อให้มันครอบคลุมพื้นที่10ไร่แต่คราวนี้แต่ละคนเนี่ย คำว่า10ไร่เนี่ยฉีด200ลิตรอาจจะใช้2ถังหรือ5ถังอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่เท่ากันซึ่งอัตรายาจริงๆแล้วเนี่ยการใส่ไปในถังก็จะไม่เท่ากันแต่ยาทั้งหมดที่ใช้ต่อพื้นที่นะครับจะต้องเท่ากันโอเคนะครับ เป็นยังไงนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเอาเริ่มวันนี้นะครับน่าจะมีหลายคลิปด้วยกันที่จะมาสอนเรื่องนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะแยกไปเป็นเรื่องของยาคุมหญ้า ยาฆ่าหญ้าหรือจะเป็น ยาป้องกันกำจัดเชื้อราป้องกันกำจัดแมลงนะครับหรือจะเป็นพวกปุ๋ยฮอร์โมนเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆยกตัวอย่างการคำนวณขึ้นมาเพื่อให้ท่านเห็นภาพและก็เข้าใจแล้วเอาไปปฏิบัติได้ง่ายขึ้นยกตัวอย่างเช่นท่านจะปลูกข้าวโพดนะครับใช้ยาคุมข้าวโพดนะครับเวลาท่านไปซื้ออย่างเช่นสารอาทาซีนนะครับก็จะมีบอกอยู่ข้างหลังท่านก็จะมาดูวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้นะครับว่าใช้อย่างไงใช้เท่าไหร่นะครับเขาจะเขียนไว้2กรณีครับวัชพืชก่อนงอกนะครับ แล้วก็หลังงอกนะครับก่อนงอกเขาแนะนำไว้ที่300กรัมนะครับต่อน้ำ80ลิตรนะครับ 60-80 ลิตรต่อพื้นที่1ไร่นะครับแล้วก็อีกอันนึงหลังวัชพืชงอกหมายความว่าปลูกข้าวโพดไปแล้วนะครับข้าวโพดงอกขึ้นมาหญ้างอกขึ้นมาแล้วเราก็ ไปใช้ฉีดพ่นนะครับเขาจะบอกไว้ว่าที่450กรัมต่อ น้ำ 60-80 ลิตรต่อพื้นที่1ไร่นะครับแบบนี้คราวนี้ไอความหมายตรงนี้คืออะไรหมายความว่าท่านมาดูนะครับยาตัวนี้แพ็คบรรจุที่900กรัมนะครับ900กรัมถ้าท่านใช้ในกรณีแรกก็คือปลูกข้าวโพดปุ๊บหยอดข้าวโพดไปปุ๊บแล้วก็ ฉีดคุมเลยนะครับท่านจะต้องใช้ถุงนี้นะครับก็คือเอาโทษนะครับเอา900นะครับก็คือ900กรัมตรงนี้นะครับ900กรัมของถุงเนี่ยนะครับ ท่าน900กรัมนะครับยาถุงหนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้ใช้ที่300กรัมก็เอา300กรัมมาหารนะครับเท่ากับยาถุงนี้นะครับท่านจะใช้ได้ประมาณ3ไร่นะครับ900หาร300ก็คือได้3ไร่แบบนี้นะครับแต่ถ้าท่านใช้กรณีหลังวัชพืชงอกนะครับ900กรัมเท่ากันนะครับเขาบอกว่าให้ใช้ที่450กรัมต่อไร่นะครับก็เอา450มาหาร900เท่ากับ2ไร่เห็นไหมฮะยา1ถุงใช้ แตกต่างกรณีกันก็คือก่อนวัชพืชงอกกับหลังวัชพืชงอกจะใช้ได้ปริมาณการใช้แตกต่างกันนะครับแบบนี้ง่ายๆคราวนี้ประเด็นนะครับเรายกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับพื้นที่อย่างสมมุติว่าผมปลูกข้าวโพด10ไร่นะครับเราเอากรณีนี้ก่อนนะครับกรณีที่2นะครับก็คือ1ถุงจะใช้ที่2ไร่แล้วกันนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับสมมุติว่าท่านปลูกที่10ไร่เขาบอกว่า1ถุงนะครับ1ถุงใช้ได้ที่2ไร่แสดงว่าถ้าท่านปลูกข้าวโพด10ไร่ท่านก็เอา2ไร่ตรงนี้มาหารนะครับ 1ถุงได้2ไร่ตรงนี้มาหารเท่ากับท่านต้องใช้ยาทั้งหมด5ถุงนะครับไม่รู้แหละ10ไร่ท่านปลูกข้าวโพดเนี่ยท่านจะฉีดหลัง วัชพืชงอกอะไรท่านต้องใช้ยาทั้งหมด5ถุงนะครับทุกคนต้องซื้อ5ถุงนะครับแต่คราวนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่า10ไร่แต่ละคนเนี่ยฉีดใช้ถัง200ลิตรเนี่ยฉีดจำนวนถังไม่เท่ากันบางคน10ไร่สมมตินะครับสมมติว่าเป็นผม10ไร่ผมใช้2ถังนะครับ10ไร่เนี่ยผมพ่นแค่2ถัง นะครับก็เท่ากับถังนึงเนี่ยผมพ่นได้5ไร่ นะครับถังนึงเนี่ยได้5ไร่เลยนะครับคราวนี้ พอเรารู้ว่ายาถังนึงเนี่ย ถุงนึงเนี่ยเราใช้ที่2ไร่ใช่ไหมครับเราก็เอา2ไร่มาหาร2ไร่ นะครับมาหารเท่ากับ 2.5 นะครับ 2.5 ถุง นะครับแสดงว่าผมซื้อยามา5ถุงผมฉีด2ถังใช่ไหมครับผมก็เอา5ถุงเนี่ยหาร2นะครับ2ไร่ก็เท่ากับ 2.5 ถุงก็คือ2ถุงครึ่ง ผมจะต้องใช้ยา2ถุงครึ่งต่อถังเพราะว่าผมฉีด2ถังนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับ10ไร่เหมือนกันนะครับแต่ผมฉีด10ไร่เหมือนกันแต่ผมฉีดอีกคนนึงฉีดที่5ถัง นะครับ5ถัง200ลิตรก็น้ำ1,000 ลิตรเนาะเราก็เอา5ถังเนี่ยนะครับเรามียา5ถุงก็เอา5ถุงเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยมาหารนะครับเท่ากับ1 5หาร5เท่ากับ1 1ถุงนะครับก็เท่ากับว่าท่านมียาอยู่แล้ว5ถุงก็แบ่งถุงละถัง เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้ใช้ไม่เท่ากันบางคนฉีด2ถัง บางคนฉีด5ถังเห็นไหมครับอัตรายาจริงๆแล้วมันจะลงเท่ากันแต่อัตราน้ำมันไม่เท่ากันเพราะว่าอย่างผมเนี่ยใช้2ถังมันเท่ากับน้ำ400ลิตรแต่อีกคนนึงใช้น้ำ5ถัง200ลิตรก็คือ1,000ลิตรเห็นไหมครับอัตรายาเท่ากันแต่อัตราน้ำไม่เท่ากันแต่ผมสันนิษฐานเลยครับบอกเลยว่ากรณีที่2เนี่ยคือคนที่ใช้ น้ำทั้งหมด5ถังในการที่จะคุมค่าหญ้าตรงนี้คนที่ใช้น้ำเยอะกว่าจะได้ผลที่ดีกว่า นะครับโอเคตรงนี้เป็นในส่วนของยาคุมข้าวโพดนะครับอันนี้เราคำนวณให้ดูนะครับแต่เดี๋ยวผมจะคำนวณเรื่อง ยาที่เป็นน้ำบ้างทั้งยาที่เป็นยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้าหรือแม้กระทั่งอย่างที่บอกปุ๋ยฮอร์โมนต่างๆนะครับหรือสารกำจัดแมลงเขาจะเขียนไว้หลังฉลากแต่บางคนจะงงนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกพื้นที่แต่ละคนใช้ไม่เท่ากันมันทำให้งงนะครับหรือถ้าเดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปผมจะสอนแบบนี้ยกกรณีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะละเอียดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนท่าน มีความชำนาญหรือท่านที่ ฟังแล้วยังไม่เข้าใจนะครับก็เข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับจะได้ใช้ยาได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับโอเคนะครับวันนี้คลิปแรกในส่วนของสเปรย์วอลลุ่มกับสารคุมวัชพืชในไร่ข้าวโพดนะครับอันนี้คำนวณให้ดูนะครับท่านก็ไปสามารถปรับใช้กับยาคุมต่างๆในไร่ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะมา สอนวิธีคำนวณที่เป็นยาน้ำบ้างนะครับจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะยกตัวอย่างเป็นลักษณะเป็นเป้20 ลิตรด้วยนะครับท่านจะได้ใช้ท่านที่ทำการเกษตรน้อยๆจะได้เข้าใจด้วยนะครับโอเคนะครับตรงนี้นะครับพอได้เนื้อหาพอสมควรนะครับ สำหรับการคำนวณยาสเปรย์วอลลุ่มหรืออัตรายาต่อพื้นที่นะครับ ในคลิปที่1นะครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พีเอ็น เกษตรนะครับต้องขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ติดตามชมเพจเรามาโดยตลอดนะครับถ้าชอบก็กดถูกใจครับแล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ท่านอื่นนะครับก็สามารถแชร์ออกไปได้เลยนะครับเรายินดีเผยแพร่ความรู้ตรงนี้ไปเพื่อให้เกษตรกรนะครับใช้ได้ถูกทางมากขึ้นนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ผลผลิตกันดีมากขึ้นด้วยนะครับคุ้มกับต้นทุนด้วยนะครับโอเควันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ